ตอนนี้นะคะก็ถึงที่เชียงรายแล้วนะคะ เราก็หาห้องพักแบบยากมากเพราะแบบเต็มเยอะมากเลยนะคะ เราก็เลยดูในเว็บแล้วว่ามันเหลือแค่แบบห้องที่เป็นแบบเตียงคู่นะคะ แต่ว่าเราก็ walk in มานะคะที่ Le meridian นะคะ เชียงราย แล้วได้ห้องด้วยทุกคนเป็นห้อง king size นะคะ เดี๋ยวตาม
เชิญครับ Welcome to your room.
ค่ะเดี๋ยวพ้อยท์ก็คือจะพามารีวิวในห้องนะคะ ที่บอกไปว่าพวกเราโชคดีมากเลยนะคะ ที่ได้ห้องนี้เพราะว่าตอนเราโทรมาก็เต็มในเว็บนะคะ ก็เต็มนะคะ ก็เลยตัดสินใจ walk in มาปรากฏว่ามีห้องเหลือหนึ่งห้องสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่ว่างเลยนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเต็มหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพ้อยท์พาไปดูในห้องกันเข้ามาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะใหญ่โตมากมายนะคะ มี2ตู้ด้วยกันนะคะ นี่เป็นชั้นนะคะ อันนี้ก็ที่ขัดรองเท้า ตู้เซฟนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องไดร์ผมนะคะ โอเค นี่ แล้วก็ในตู้นี้นะคะ ดูว่าให้อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเสื้อคลุมนะคะอาบน้ำโอ้ มีเตารีดแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็มีรองเท้านะคะ มีร่มด้วย เป็นแบบนี้ โอเคไว้พาเข้าไปดูห้องน้ำนะคะ Let's take a look at the toilet. นี่นะคะก็จะเป็นห้องน้ำที่มี shower box นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็มาดูหน้ากระจกที่ให้มาก็จะมีน้ำ2ขวดนะคะ แต่จริงๆเราก็ขอได้แหละ แล้วก็มีแปรงสีฟัน นี่นะคะ Le meridian นะคะ มีสำลีนะคะ มีcotton bud มีที่ตะไบเล็บด้วยนะคะ แล้วก็หมวกคลุมผม ก็มีผ้านะคะสองผืนตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำแบบขนาดแบบใหญ่มากนะคะ แล้วก็ตรงนี้ทุกคน โอ้ นี่ตรงนี้คือ เป็นแบบเปิดได้เลยไม่มีกระจกด้วยนะคะ นี่ทุกคนดู สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้โห คือตอนแรกเราเป็นกระจกเนาะไม่ใช่กระจกด้วยนะคะดูโอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นที่วางกระเป๋านะคะ ตรงนี้เตียงเป็นเตียง6ฟุตนะคะ แล้วก็นี่คือเตียงที่ให้มาค่อนข้างนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีโคมไฟข้างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะ เดี๋ยวพ้อยจะพาออกไปดูวิวที่แบบเราไม่ได้ expect วิวนี้มาเลยนะทุกคน นี่นะคะ เปิดซองหรอกเขาบอกว่ามันจะมียุงตอนเย็นทุกคนออกมาดูนะคะ อลังการมาก คือวิวลากูนนะคะ เราอยู่ชั้น 3 เนาะ ก็จะเห็นวิวลากูนแบบนี้เลย แล้วก็มีโซฟาถ่ายรูปสวยๆตรงนี้ด้วย ก็เป็นโรงแรมเครือของ Marriott นะคะ เดี๋ยวพ้อยก็ขอจบรีวิวในห้องแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวพาออกไปดูข้างนอกดูสระว่ายน้ำต่างๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะพ้อยพามาดู line breakfast ที่นี่นะคะ โอ้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพ้อยพาทุกคนมาที่วัดร่องขุ่นนะคะ เรายังอยู่กันที่เชียงรายเนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูวันนี้เป็นครั้งแรกของพ้อยเลยนะคะ ที่มาที่นี่ แล้วตอนนี้นะคะพ้อยก็พาทุกคนขึ้นดอยมานะคะ มาพักบนดอยนะคะ คืนนี้เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะคะ รอบๆห้องก็อันนี้ในห้องพักนะคะ ทุกคนออกไปดูวิวข้างนอกกันค่ะแล้วก็มีอ่างด้วยนะคะ
นี่คือวิวตอนเช้าของที่พักนะคะ ตอนนี้ประมาณใกล้ๆ8โมงเนาะ สวยมากเลยนะคะ อากาศก็ดีมาก
นี่นะคะ เรามาที่จุดชมวิวเขื่อนแม่สรวยนะคะ ทุกคนดูวิว สวยมากจนแบบขับรถมาต้องหยุดนะคะ เพราะแบบสวยมากจริงๆ แล้วดูท้องฟ้าวันนี้นะคะ สวยมาก สวัสดีค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พะเยาแล้วนะคะ แล้วก็คืนนี้นะคะ เราจะพักที่พักที่จองยากมากนะคะ แต่ว่าเราโชคดีมากได้พักแบบว่ามีห้องหลุดจองพอดีนะคะ ชื่อว่า Magic Mountain เนาะหลายๆคนคงรู้จักกันแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาจอดที่ลานจอดรถนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีรถมารับพาเราไปที่พักนะคะ นี่ลานจอดรถนะคะนี่นะคะ มาจอดตรงนี้แล้วก็เมื่อกี้ข้ามตรงนี้มานะคะ ทุกคนดูวิวนะคะ นี่นะคะพลอยจะพาเข้ามารีวิวในห้องนะคะ ห้องพักก็ตรงนี้เป็นวิวที่เห็นภูเขาตรงภูลังกานะคะ ที่แบบว่าชัดเจนมาก แทบจะแบบว่าตรงหน้าเราเลยอะ่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ ห้องวิวนี้นะคะ แล้วก็ในห้องนะคะ เขาก็บอกว่าในตะกร้าเนี้ยก็ทานได้หมดเลยนะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็ผ้าไปปูถ่ายรูปได้นะคะ ในตู้แช่นี้นะคะ ก็ทานได้หมดเลยนะคะ มีพัดลมนะคะ โคมไฟตรงนี้ แล้วก็เตียงเป็นแบบ 5 ฟุตนะคะ ห้องมันก็เล็กเนาะเขาก็เลยต้องแบบจำกัดนิดนึงว่าใส่อะไรได้บ้าง ตรงนี้นะคะที่เขาให้ ก็จะเป็นซอฟเฟลกันยุงเนาะไฟตรงนี้ไปถ่ายรูปได้นะคะ เขาบอกแบบตกแต่งได้เลย แล้วก็กาแฟ ต่างๆ ชาต่างๆนะคะ มีปลั๊กตรงนี้แล้วก็มีแอร์นะคะ มีโต๊ะแบบนี้ด้วย โต๊ะญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยวพาไปดูนอกห้องนะ เราคืออยู่ห้องโดม4นะคะ เป็นห้องที่อยู่สุดมาเลย ไม่ได้แบบว่าติดวิวใครเลย ไม่เห็นโดมใครเลยนะคะ ก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย สุดยอดมาก เดี๋ยวจะรีวิวห้องน้ำให้ดูนะคะ ก็จะแยกออกมาอีกหลังเลยเนาะ นี่ประตูบ้านเรานะคะ นี่เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ มีกระจกตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้นะคะ ดูวิวได้ ชึบ นี่ เป็นอ่างที่ดูวิวได้อลังการแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีเทียนนะคะ มีบับเบิลบาร์มาให้ แล้วก็เป็นดอกไม้ตกแต่งนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำร้อน เขาก็บอกว่าเป็นน้ำร้อนแบบแก๊สนะคะ ก็จะมี นี่ ก็รีวิวประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็มีอาหารเย็นนะคะ เป็นหมูกระทะเขาบอกเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูกัน เดี๋ยวพลอยพาออกไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนเย็นๆเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ประตูห้องของเรา น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่นะคะแลนด์มาร์คนะคะ ตรงนั้นต้องมานั่งถ่ายรูปนะคะ สวยงามมาก มื้อเย็นนะคะ ที่นี่ก็จะเสิร์ฟเป็นหมูกระทะนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้คือแฟนพ้อยโดนสเต็กเมื่อกี้นะคะ เป็นอาหารเป็นพิษไปก็มาทานไม่ได้ เดี๋ยวเราทานคนเดียว <laughs> นี่นะคะ กลับแล้วนะคะ
หนาวเลยเมื่อคืนหนาว
หนาวมากค่ะ หนาวกว่าปกติปะคะ หนาวมาก
เพราะเมื่อเช้าตื่นมาคือแบบเจอ9 องศา
โอ้
เหมือน season นี้เป็นวันแรกเลยค่ะที่แบบเจอเลขตัว
Hmm?
โอ้ยเมื่อคืนคือหนาวที่สุดเลยนะคะ
เดียว ใช่ค่ะ
พี่เขาบอก
แล้วก็ประมาณตี 4นี่แผ่นดินไหวด้วยค่ะ
โอ้
ตื่นไหมคะหรือว่ายังไง
<laughs> ไม่เลยค่ะ At 4 a.m. they have earthquake.
Mm. Earthquake?
Yes.
Here?
Yes.
I didn't know that.
<laughs> I don't know too.
Can she feel it?
เรารู้สึกไหมคะ
รู้สึกค่ะ
อ๋อ she feel it.
Ah,
ประมาณ 5.8 ลิตรเลย
Ah, 5.8 Richter.
5.8
Yes, at Laos.
is pretty strong.
Yeah, it's pretty strong.